สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ การที่เราจะปลูกพืชแต่ละชนิดสำคัญอยู่ที่การวางแผนก่อนที่จะปลูก วันนี้ผมมีหม่อนครับ เป็นหม่อนไวท์คิงเนี่ยราคาแพง ถ้าสมมติผมปลูกแบบไม่ได้สนใจอะไรเลย อาจจะเป็นโรครากเน่า โคนเน่า ใบเหี่ยว ใบเป็นจุด ใบเป็นด่าง พวกนี้เป็นสาเหตุที่เกิดมาจากเชื้อราทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันแพงผมก็เลยที่จะวางแผนก่อนที่จะปลูกเขาครับ เรามาดูกันครับว่าผมมีวิธีอย่างไรที่จะป้องกันโรคเชื้อราเหล่านี้ ไปชมด้วยกันเลยครับ ผมมีต้นหม่อนสี่ต้นครับ แล้วก็มีกระถางสี่ใบแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็มีดินปลูกที่เป็นถุงแบบนี้ที่ผมซื้อมา แล้วก็มีดินที่สวนของผมเนี่ยนะครับ ที่ผมขุดมาทั้งดินปลูกทั้งดินที่สวน ผมไม่ทราบว่ามันมีเชื้อราอยู่ด้วยหรือเปล่า รวมทั้งที่ต้นหม่อนด้วยนะครับ ผมไม่ทราบว่ามีเชื้อราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมจึงต้องจัดการกับเชื้อราด้วยวิธีนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ผมมีน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้จะเป็นตัวที่ช่วยในการป้องกันและกำจัดเชื้อราครับ ที่ทำให้เป็นโรคต่างๆ เชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าพวกนี้นะครับ ผมผสมกับน้ำหนึ่งบัวครับ อัตราส่วนไม่มีอะไรที่แน่นอนตายตัวครับ มีมากใส่มากครับ สำหรับตัวผมใส่หนึ่งส่วนสี่ของขวดนี้ครับ ผสมลงไปกับน้ำ น้ำส้มควันไม้จะช่วยหยุดและยับยั้งเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคสำหรับต้นไม้นะครับ ที่เราปลูกใหม่ เนี่ยนะครับ แล้วผมก็รดลงไปที่ต้นไม้แบบนี้เลยครับ การปลูกพืชแต่ละชนิดสำคัญที่การวางแผนก่อนปลูก วางแผนดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากจะได้น้ำส้มควันไม้เอาไว้ใช้นะครับ ก็สามารถพิมพ์ค้นหาใน Google นะครับ มีขายแบบออนไลน์ หรือใน Facebook นะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ค้นหาได้ด้วยคำว่าน้ำส้มควันไม้ พี่ๆสามารถที่จะซื้อแบบออนไลน์ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ